สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามมากมายนะครับที่ทำให้ผมจำเป็นที่จะต้องมาช่วยไขคำตอบในความกังวลใจของทุกคนเกี่ยวกับวัคซีนนะครับ คือมีคนถามเยอะมากในทาง YouTube แล้วก็ในทาง Facebook นะครับ ต้องขอบคุณที่ให้ความสนใจนะครับ คนส่วนใหญ่จะเริ่มมีคำถามว่าจะต้องหยุดวิตามิน อาหารเสริม ยารักษาโรคตัวไหนต้องหยุดนะครับ กาแฟชา นม ชานมไข่มุกต้องหยุดหรือไม่นะครับ อาหารอะไรต้องหยุดนะครับ และในขณะเดียวกันมีอาการเจ็บป่วยก่อนไปรับวัคซีนเนี่ยจะหยุดหรือเลื่อนการรับวัคซีนดีหรือไม่นะครับ ยาคุม ยาฝังคุมกำเนิด ฉีดหรือไม่ฉีดดีเว้นเท่าไหร่ ว่าปัจจุบันเขาทานวิตามินดี วิตามิน A ทานโอเมก้า 3 ทานวิตามินทั้งนู่นนี่นั่นที่เพื่อนให้มาซื้อเองทั้งถูกทั้งแพง วิตามินเหล่านั้นเนี่ยยังคงกินได้ไหมนะครับแล้วจะส่งผลต่อปฏิกิริยาใดๆต่อวัคซีนไหมนะครับ ผมให้หลักการเบื้องต้นนะครับ วัคซีนเนี่ยถูกพัฒนานะครับ ปัจจุบันโรคโควิดเนี่ยอยู่ในโลกเราเนี่ยมาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ วัคซีนถูกใช้อย่างแพร่หลาย ได้รับการอนุมัติโดยองค์การอนามัยโลกและประเทศต่างๆ ให้ใช้อย่างปลอดภัยเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว นั่นหมายความว่าข้อมูลในเรื่องวัคซีนเนี่ยเรามีจริงๆ อยู่แค่ประมาณ 6-7 เดือนเองครับจนถึงณวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยรวมทั้งผู้วิจัยต่างๆทั่วโลกให้ความสำคัญกับการผลิตวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงและมีความปลอดภัยนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าเราเอาข้อมูลมาจากไหนว่าวัคซีนตัวนี้ดีหรือไม่ดีกับยาตัวไหนหรือวิตามินตัวใดนะครับสิ่งที่เราเอาข้อมูลเหล่านี้ครับต้องตอบว่าณปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าวิตามินตัวไหนจะตีหรือจะทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนด้อยลงนะครับถ้าใครเคยเห็นผลของการศึกษาที่เกิดขึ้นในซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาที่เกิดขึ้นในฐานข้อมูลประเทศไทยคุณจะเห็นว่า ภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นนะครับสมมติว่าบอกว่าภูมิต้านทานคุณขึ้นประมาณโดยทั่วไปประสิทธิภาพประมาณ 80% นะครับแต่ถ้าไปดูตัวเลขจริงเนี่ยจะพบว่าบางคนภูมิต้านทานก็ขึ้นน้อยบางคนขึ้นปรี๊ดเลยนะครับแต่เวลาหาค่าทางสถิติเขาก็ต้องหาค่ากลางถูกไหมครับเขาก็ต้องหาค่าเฉลี่ยมาใช้ในชีวิตความเป็นจริงของยาของวัคซีนเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับอายุเพศโรคประจำตัวอาหารนะครับพวกนี้เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่เราไม่สามารถที่จะไปพิสูจน์ได้ทุกๆคนว่าทำไมคนนี้ปฏิกิริยาถึงน้อยถึงมากณเวลานี้นะฮะต้องบอกประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่วันนี้ผมจะบอกเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการทดลองในเฟส 1 2 3 คือในระยะของการทดลองวิจัยวัคซีนนะครับซึ่งเขาเอาวัคซีนตัวนี้ไปใช้ในประชากรทั่วไปที่เรียกว่า real world นะครับก็คือ กลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีนหลอกก็คือฉีดวิตามินเข้าไปนะครับคนไข้จะทำอะไรก็แล้วแต่ละเขาไม่รู้ว่าเขาได้รับวัคซีนเขาก็ฉีดวิตามินเข้าไปนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งได้วัคซีนป้องกันโรคโควิดใช่ไหมครับ ดังนั้นนั่นหมายความว่าในภาพรวมความเป็นจริงเนี่ยเวลาที่เราตอบคำถามว่าวันนี้เราจะกินวิตามินกินอาหารนี้ได้ไหมไปฉีดวัคซีนได้ไหมเนี่ยเราใช้บนฐานข้อมูลจากการสังเกตของประชากรที่ทดลองอยู่ในงานวิจัยว่าตอนที่เขาทดลองเราก็ไม่ได้ห้ามอาหารเสริมวิตามินเนี่ยเขาเรียกว่า real world นะครับดังนั้นนั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะตอบคำถามคนเหล่านั้นว่าคุณกินวิตามินได้ไหมกินอาหารเสริมได้ไหมเนี่ยโดยทั่วไปเราตอบคำถามเบื้องต้นจากข้อมูลที่เรามีร่วมกับประสบการณ์ของวัคซีนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องตอบตามความเป็นจริงตามกำปั้นทุบดินนะครับว่าวิตามินอาหารต่างๆเนี่ยเราไม่ได้มีข้อมูลโดยตรงถึงประสิทธิภาพของตัววัคซีนแต่วัคซีนเนี่ยสิ่งที่เราฉีดในคนณปัจจุบันโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยในเข็มแรกก่อนเนี่ยเพื่อให้ลดอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิตจาก โรคโควิดนะครับก็จริงอยู่ว่าคุณต้องตัดสินใจเพราะว่าวัคซีนไม่ได้ปลอดภัย 100% ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมีตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากคุณจะสังเกตว่าเวลาเราอ่านฉลากยาฉลากวัคซีนเนี่ยมันจะยาวปรึ๊ดเลยนะครับแล้วก็มีคนที่อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับความหมายก็คือว่าการที่เราจะทราบว่าวัคซีน11ยา11เนี่ยมีปฏิกิริยาต่ออะไรบ้างเนี่ยเราใช้เวลาศึกษาประมาณ 5-10 ปีคำถามวันนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่าคุณทานวิตามินซีวิตามินดีนะครับอาหารเสริมอะไรก็ตามคำถามสำคัญก็คือว่าถ้าคุณหยุดสิ่งเหล่านั้น หยุดรับประทานสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันจะส่งผลทำให้โรคต่างๆกำเริบไหมนะครับถ้าตอบว่าการหยุดวิตามินซีไม่ได้ทำให้โรค เลือดออกตามไรฟันกำเริบ คุณก็ หยุดเพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนะครับปฏิกิริยาของวิตามินต่อวัคซีนเนี่ยมันอาจจะมีแต่มันอาจจะมีลักษณะที่เรียกว่า 0.00% หรือน้อยมากแต่มันก็ยังมีปฏิกิริยาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโดยเบื้องต้นเนี่ยเราใช้หลักการง่ายๆเลยครับถ้าคุณกินวิตามินหรือตัวนั้นอยู่อาหารเสริมตัวนั้นอยู่หยุดได้ไหมถ้าหยุดได้หยุดแต่ถามว่าต้องหยุดกี่วันไม่มีใครตอบได้ครับก็ต้องใช้วิธีการในการตัดสินใจแต่โดยทั่วไปแล้วนะครับวิตามินอาหารเสริมพวกนี้ไม่ได้มีผลเรียกว่าหยุดวันเดียวแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตเกิดอาการแย่ลงนะครับก็แนะนำว่าถ้ากังวลใจก็หยุดวิตามินหยุดอาหารเสริมนะครับแต่ถ้าไม่ได้กังวลใจนะครับโดยทั่วไปองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าก็กินเหมือนใช้ชีวิตตามปกติไปไม่ต้องหยุดนะครับ ข้อที่2คือยาโรคประจำตัวครับในโรคเบาหวานความดันยาหอบหืดยาโรคหัวใจยาโรคไตคือยาโรคเรื้อรังนะครับผมพูดถึงในกรณียาโรคเรื้อรังหลักการขององค์การอนามัยโลกบอกว่า หากว่าคุณกินยาโรคเรื้อรังอยู่นะครับตั้งคำถามตัวเองว่าถ้าคุณหยุดยาโรคเรื้อรังเพราะแค่ต้องการว่ามันจะตีกับวัคซีนโควิดหรือไม่ แล้วปรากฏว่าพอหยุดยาโรคเรื้อรังทำให้คุณต้อง admit ICU เพราะโรคหอบหืดนะครับคุณทำให้โรคเกิดโรคหัวใจวายเพราะหยุดยาโรคหัวใจ แบบนี้มันดูไม่มีเหตุผลเลยถูกไหมครับดังนั้นองค์การอนามัยโลกบอกว่ายาโรคประจำตัวขอให้คำนึงแบบนี้ครับรวมทั้งคำแนะนำผมนะครับ ถ้าคุณหยุดยานั้นแล้วทำให้โรคที่คุณเป็นอยู่กำเริบอย่าหยุดยาขอให้ไปรับวัคซีนเพราะตอนที่วัคซีนนั้นฉีดในวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราก็ยังคงรับประทานยาตามปกติหรือเรียกง่ายๆก็คือว่ายาส่วนใหญ่นะครับร้อยละ 99.99 ไม่ควรหยุด นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีคำถามในประเด็นต่างๆนะครับขอให้ถามแพทย์เจ้าของไข้ของคุณนะครับเขาจะตอบข้อมูลเหล่านี้ได้ดีที่สุดนะครับแต่โดยตามหลักเบื้องต้นก็คือไม่ควรที่จะหยุดยาโรคประจำตัวนะครับยกเว้นในคนที่รับประทานแล้วบอกว่าลืมบ่อยๆหยุดแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับถ้าเป็นแบบนั้นเพื่อความสบายใจของคุณก็หยุดก็ได้นะครับก็ไม่ได้มีข้อถึงขั้นบังคับชัดเจนนะครับ3คือกาแฟชานะครับปัจจุบันเนี่ยในองค์การอนามัยโลกนะครับ FDA ของอเมริกาก็ไม่ได้มีข้อห้ามแบบนั้นนะครับในเรื่องของการหยุดกาแฟแต่หลักคิดก็คือว่าถ้าคุณหยุดกาแฟแล้ว ทำให้คุณปวดหัวนะครับมากกว่าทานกาแฟนะครับบางทีทานกาแฟก็ได้ครับ ส่วนในบางคนที่มีความเซนซิทีฟกับกาแฟชาหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณกระตุ้นประสาทได้ง่ายยาต่างๆพวกนี้ครับนะครับหรือแม้กระทั่งยากดประสาทต่างๆก็ตามนะครับแบบนี้ครับเขามีความกังวลใจว่าถ้ากินกาแฟไปแล้วเดี๋ยวความดันขึ้นจะทำให้เส้นเลือดหดตัวและเกิดภาวะอันตรายนะครับดังนั้นในกรณีนี้อยากให้ทุกคนลองตัดสินใจดูว่าตัวเองเป็นคนที่เซนซิทีฟหรือไม่เซนซิทีฟอย่างไรคงไม่ได้มีข้อบังคับชัดเจนแต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าฉันก็ไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นประจำจะหยุดบ้างก็ได้ผมว่าเพื่อความสบายใจก็หยุดไปเถอะครับ นะครับสำหรับคนที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกินยากดภูมิและยังต้องนอน ICU อยู่เลยหรือว่าอาการยังไม่นิ่งนะครับหรือในบางคนบอกว่าวันนี้เกิดอาการปวดหัวไม่สบายตัวมีคลั่นเนื้อคลั่นตัวโรคต่างๆยังไม่หายนะครับโดยหลักการเบื้องต้นก็คือมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับแต่นี่คือโรคใหม่คือวัคซีนใหม่นะครับดังนั้นถ้าเพียงเสี้ยวหนึ่งของความรู้สึกที่คุณไม่สบายเนื้อสบายตัวหรือความกลัวในการรับวัคซีนนะครับในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมว่าเลื่อนๆไปเถอะครับเพราะว่าวัคซีนมีเยอะในปลายปีแน่ๆนะครับจะมีวัคซีนหลากหลายทั้งฉีดครั้งเดียวฉีด2ครั้ง3ครั้งวัคซีนแบบหยอดแบบกินนะครับวัคซีนพวกนี้ถ้าประสบความสำเร็จในการพัฒนานะครับในปลายปีคุณจะมีตัวเลือกมากมายเลยนะครับ สุดท้ายต่อมาก็คือในเรื่องของยาคุมครับยาคุมเนี่ยราชวิทยาลัยของสูตินรีแพทย์ก็บอกแล้วว่าครับว่ายาคุมเนี่ยสามารถที่ยังคงกินได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับยาคุมที่มักจะมีความเสี่ยงก็คือยาคุมที่มันมีผลของมีฮอร์โมนเอสโตรเจนร่วมด้วยนะครับถึงแม้ว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะน้อยและคนที่เกิดปัญหาหลอดเลือดอุดตันจะน้อยมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าน้อยมากๆดังนั้นองค์การอนามัยโลกและ สมาคมวิชาชีพสากลบอกว่ายาคุมกำเนิดยังสามารถทำได้ แต่หากว่าคุณมีความกังวลใจนะครับอาจารย์ธีรวัฒน์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์บอกว่าก็หยุดก็ได้นะครับดังนั้นอันนี้เป็นความสมัครใจถ้าคุณไม่สบายใจอะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่สบายใจอะครับในความรู้สึกผมคือว่าผมว่าก็มันก็ไม่ดีทั้งนั้นจะไม่สบายใจมากสบายใจน้อยนะครับมันก็เกิดปัญหาเหมือนกันทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่สบายใจนะครับยาคุมโดยทั่วไปเราก็แนะนำให้หยุดก่อน14วันแล้วก็คุมกำเนิดด้วยวิธีการอื่นแล้วอาการเกิดปัญหาต่างๆในเส้นเลือดจากยาแอสตราเซเนกาเนี่ยก็มีรายงานว่าเกิดขึ้นได้ราวๆ 7-14 วันดังนั้นถ้าจะหยุด14วันก็ต้องเป็น14หน้า14หลังไปด้วยจะดีกว่านะครับและสุดท้ายนะครับในเรื่องของชะตากรรมของวัคซีนในอนาคตครับคือวัคซีนนี้เราจะต้องประพฤติมันเหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดังนั้นวันนี้เรากำลังพูดถึงวัคซีนเข็มแรกของพวกคุณใช่ไหมครับแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ยุโรปพูดถึงการ ล็อกในการที่จะซื้อโควต้าวัคซีนเข็มที่3กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวจริงๆนะครับ วันนี้วัคซีนเนี่ยถ้าใครสบายใจก็ฉีดไปก่อนนะครับในอนาคตก็ต้องมีวัคซีนใหม่ๆเข้ามาจะต้องฉีดเป็นเข็มที่3เข็มที่4อย่างแน่นอนนะครับและอย่างไรก็ตามสิ้นปีนี้วัคซีนจะมาเยอะแล้วข้อมูลความปลอดภัยเนี่ยอาจจะช่วยทำให้คุณคลายกังวลได้บ้างแล้วสุดท้ายอย่าลืมนะครับวัคซีนเป็นไปตามสมัครใจถ้าคุณไม่สบายใจแม้เพียงเสี้ยวเดียวก็ขอให้คุณพิจารณาข้อดีข้อเสียของการรับวัคซีนและข้อดีข้อเสียของการไม่รับวัคซีนด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอทุกคนโชคดีนะครับมีคำถามถามได้ใต้คลิปครับวันนี้โชคดีครับสวัสดีครับ